ทุกคนมีเรื่องจะมาเล่าอีกแล้ว มันจะมีน้องคนหนึ่งค่ะ ขอตั้งชื่อให้ว่าน้องบราวนี่ละกันนะคะ
ก่อนอื่นนะคะ
ก่อนที่จะเล่านะคะ อันนี้นะคะจะเป็นน้องโสมเอมี่นะคะ เป็นครีมเร่งผิวขาวนะคะ อันนี้ก้อยใช้ไปสองกระปุกแล้วก็คือเห็นผลดีมากๆเลยนะคะทุกคนร้านก้อยพร้อมส่งมากนะคะ
ตอนนี้ร้าน
ทักแชทมาซื้อได้เลย ร้านก้อยขายของแท้มีบัตรตัวแทนค่ะอ่ะมาต่อสวยคนงามนะคะ
น้องบราวนี่คน
ได้ทักมาว่าเจ้เอ่อหนูจะเอาอันนี้ อันนี้ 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 เจ้รวมยอดให้หน่อย ไอเราก็ว่าได้ค่ะ แล้วเราก็รวมยอดส่งเลขบัญชีไปค่ะ
สักพักหนึ่งน้องบอกเจ้ไม่เอาอันเมื่อกี้และ
หนูจะเอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้อ่ะอันนี้รอบสองเราก็นึกว่าเออธรรมดาแหละลูกค้าอาจจะเปลี่ยนใจนะคะ
เจ้รวมยอดให้หนูใหม่
แล้วก็รวมยอดส่งเลขบัญชีไปไหมมีรอบต่อไปอีกนะคะ
อ่าค่ะ
เจ้หนูเปลี่ยนใจอีกแล้ว หนูเอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็รวมยอดมาให้หนูใหม่สิได้ค่ะตัวเองอ่ะอันนี้ยังมีความอดทนนะคะ
ไอเราก็ว่าได้
ก็คือแบบรวมยอดไปปกติเลยนะคะนางทำแบบนี้ซ้ำๆเราก็เลยว่าเอ้ามันไม่ใช่แล้ว
เอาไปเอามา กูโดน
เออ เอาสิล่าสุดนะคะ จะไม่ได้เปิดขนส่งเองแล้วคัดคนหน้าตาดีๆ ไปส่งให้ลูกค้าเลยนะคะ
อ่ามีน้องคนหนึ่ง
ทักมาสั่งของเนาะให้น้องชื่อว่าน้องเยลลี่ละกันค่ะ น้องเยลลี่กัมเนาะเป็นชื่อสินค้าในร้านเองเนาะทัวร์ดราม่าลงดิฉันนะคะ
แล้วก็ไม่ต้องมา
ว่าฉันเลียนแบบคนนู้นคนนี้คือที่ใช้ชื่อนะคะ แทนลูกค้าก็เพราะว่าการเรียกชื่อง่ายนะคะพี่หนูสั่งเยลลี่เนื้อสามชิ้นคอนเฟกหนึ่งปุกเยลลี่กัมหนึ่งนี่กรอบด้วยค่ะแล้วก็ได้ค่ะตัวเองแล้วเราก็รวมยอดเสร็จสรรพเรียบร้อยให้น้องเยลลี่กัมค่ะ
ทักมา แล้วก็บาง จะบอกว่า
สั่งปุ๊บรวมรวมยอดปั๊บโอนปุ๊บโอ้โหทันใจ step แม่คะอ่าโอนเสร็จแล้วนะคะ
อาใจ
ก็ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรด้วยจ้าก็ได้ส่งชื่อที่อยู่มาค่ะ
น้อง
แล้วน้องมีการแฮชแท็กพี่ด้วยนะคะ ว่าพี่คะหนูรบกวนอะไรพี่อย่างหนึ่งได้ไหมคะจ้าน้องเยลลี่กัมบอกพี่เขียนว่าพี่ขนส่งคะหนูขอเบอร์พี่ได้ไหมคะจ้าหน้ากล่องให้หนูด้วยด้วยความที่สมองเบลอของแม่ค้านะคะ ก็คือคนที่สองนะน้องได้สั่งเป็นเยลลี่กัมน้องสั่งสินค้ากับก้อยเยอะมากเยลลี่กัมน้องอยากกินสีเหลือง
เย็น
แต่ก้อยใส่เป็นกล่องสีแดงให้น้องนะคะก็บราวนี่กรอบก็คือลืมใส่เลยแม่บราวนี่กรอบหนึ่งกระปุกก็คือไม่ได้ใส่ให้สักปุกคือแบบโอ้ยไม่ไหวจริงๆค่ะน้องบอกว่าพี่คะพี่ส่งมาเปลี่ยนใหม่ได้ไหมคะก็คือแบบเราจะเคลมให้น้องแหละน้องถ่ายรูปมาว่าน้องได้รับสินค้าผิดแล้วก็โอเคเราจะเคลมให้ว่าตัวเองส่งของกลับมาให้พี่ได้ไหมคะน้องบอกโอเคค่ะหนูเอ่อค่าส่งประมาณสิบห้าบาทนะคะพี่ค่ากล่องประมาณห้าบาทเดี๋ยวหนูส่งไปให้นะคะ
แล้ว น้องสั่ง แล้วค่ะ เราเลย แล้วแบบ
คือแบบเรื่องนี้ขอโทษน้องจริงๆนะคะทั้งๆที่น้องตั้งใจมาอุดหนุนก้อยเป็นครั้งแรกนะแล้วก้อยส่งของไปให้น้องผิดแต่น้องก็ยังแบบน่ารักมากมาอุดหนุนเราเพิ่มเว้ยน่ารักจริงๆเยี่ยมยอดพี่ถ้าพี่ขายที่ตัดเทปลายที่พี่ใช้อยู่ให้ใครแล้วก็นะหนูจะงอนพี่หนูจะงอนพี่มากๆเลยใดๆคือลูกค้าประจำท่านหนึ่งค่ะซื้อของกับก้อยบ่อยมากน้องคนสวยคนนี้นะคะก็ได้ทักก้อยมาเป็นคนแรกค่ะหลังจากที่ก้อยลงคลิปว่าขายทุกอย่างแม้กระทั่งที่ตัดเทปนั้น
แล้ว หลังจาก
ทักมาเลยจ้ะน้องบอกพี่พี่ขายไหมอะที่ตัดเทปที่พี่ใช้อยู่หนูขอดูรูปนะคะ หนูว่าอยากซื้อต่อพี่คือเห็นมันน่ารักไม่ไหวอยากได้ไอเราก็ว่ามันเก่านะตัวเองเนื่องจากว่ามันผ่านการใช้งานเป็นเอ่อการ
แล้วมัน
paint ที่ตัดเทปชิ้นแรกของก้อยมันก็อาจจะไม่สวย เราก็บอกน้องไปอย่างนี้ น้องบอกไม่เป็นไรค่ะพี่หนูไม่ถือหนูอยากได้ลายนี้มากๆ ถ้าพี่ขายให้คนอื่นนะหนูจะงอนพี่แม่ค้านะคะ
แม่
ก็แบบใจอ่อนง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ น้องมาขอซื้อก็ขายค่ะ
พี่ค่ะ
ใส่กล่องพัสดุใส่ซีดีให้หนูด้วยนะคะ แม่ค้าจัดให้ตามคำขอค่ะค้าใหม่วางขายเร็วๆนี้ตัดเทป
สิ ที่
paint มือก้อย paint เองรอติดตามใน TikTok และ ไอ จี มีการแจ้งเตือนไลน์ส่งมา ติ้งน้องลูกค้าคนสวยนะคะ ก็ได้ส่งรูปมา พี่ขนมอันนี้อร่อยมาก
มัน
คือมัชเมลโล่เปรี้ยวนั่นเองค่ะทุกคนที่ก้อยแถมไปให้ลูกค้าทุกคนได้ลองทานค่ะบอกมันอร่อยมากพี่
น้อง
ยังยังยังไม่หมดนางรีวิวต่อค่ะ น้องบอกพี่บราวนี่อร่อยมากอะอร่อยมากจริงๆขอบคุณค่ะตัวเองที่มารีวิวว่าบราวนี่อร่อยนะคะ
เราก็บอก
ขอบคุณมากๆจริง ๆนะ
ยัง
ยังมีต่อค่ะ ยังไม่หมดยังไม่จบยังไม่สิ้น น้องบอกไอเยลลี่เป่าลูกโป่ง
ส่วน
bubble อะไรนั่น คือพี่หนูจะบอกว่ามันหกใส่ที่นอนหนูเต็มเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ คือมันอร่อยมาก หนูชอบมากบอกน้องไปว่าแต่เองรีบเอาไปซักนะคะ
เราก็เลย
เดี๋ยวน้อนมดไปหา
พี่
มันไม่ทันแล้วค่ะ ก็คือว่าแม่หนูอ่ะบ่นหนูยับเลย แต่ไม่เป็นไรหนูขอสั่งเพิ่มไอเราก็แม่ค้าเนาะใจฟูค่ะ
อื้อฮือ
ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำนะคะ ก็คือ I love มากเลยที่น้องติดใจขนมร้านก้อยนะคะไม่ทันรวมยอดโอนมาแล้ว
เอาไปมายังไม่
บอกแม่ค้าน่ารัก